สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเวิร์สุขุสุคนเบิร์ทุกหมองทุกวันเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวคลิปนี้ ไปละลายซับมาอีกแล้วพี่น้อง ไปละลายซับมาอีกแล้ว <laughs> มาอันเฮากำลังมาแต่เซเว่นพี่น้อง พัดลมยุงมันหลาย เบิ่งอยู่ก็ได้ยังมาพี่น้องตัวบักใหญ่นะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องก็ได้ยังมามื้อนี้เนาะ เบิ่งกันเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้มีอัน มีคนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ในคลิปน้ำนี่แหละเนาะพี่น้องคอมเมนต์ถามมาว่า สนามถึกเลขได้เงินหรือยังได้แล้วเด้อพี่น้องสามสิบบาทเนาะก็ได้อยู่ สองพันหนึ่งแล้วก็ เอ่อลบลบหนี้ไปพี่น้องก็เหลือพันกว่าบาทพันสี่เพราะว่าน้ำซื้อไปเบิดหกเจ็ดร้อยเนาะพี่น้อง ได้แล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าน้ำได้ยังมื้อนี้เนาะ เฮากำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ย ไปละลายซับมานะคะทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งบิลพี่น้อง ยาวไหมคะทุกคนเบิดไปอยู่ สี่ร้อยสิบเอ็ดบาทเนาะพี่น้องเบิดไปสี่ร้อยสิบเอ็ดบาท โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ก็ใส่เงินเปลืองอีหลี เมื่อวานนี่ก็เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ ไปห้างเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานน้ำน้ำก็ไปโอนเงินกลับบ้าน สี่พัน สี่พันกว่าบาทแล้วก็ซื้อของกับเบิดไปประมาณสอง สองพันนี่แหละพี่น้องเมื่อวานนี่นะไปห้างนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะว่าได้หยังมาพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาดูด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยว น้ำสิเอาเก้าอี้มาห้องมาวะเห็นอยู่เนาะพี่น้องเห็นอยู่เนาะ โอ้ยสายสมุดท็อปข่อยทิม ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ยเปิดพัดลมเป่ายุง มาเบิ่งนำกันพี่น้องได้หยังแหน่ ถั่วลิสงอบเกลือ ถั่วลิสงอบเกลือเด้อพี่น้อง ราคาก็ ยี่สิบบาทเนาะพี่น้องแล้วก็โฟมล้างหน้าพี่น้องเอ้ย โฟมล้างหน้านะคะ น่ารักก็ใส่โฟมตัวนี้แหละพี่น้องถึงน่ารัก <laughs> ขี้โมยแล้วนี่เด้อพี่น้องอันนี้หาราคาเท่าไหร่ พี่น้องราคาห้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อโฟมโฟมล้างหน้า นี่เนาะ สองอย่างแล้ว อย่างที่สามพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า คือเบนด้าห้าร้อยนะคะทุกคนค่ะเบนด้าห้าร้อยนะคะ มีใครรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรนะคะมันคือเบนล่า เบนด้าห้าร้อยนะคะทุกคน <laughs> พี่น้อง พี่น้องเบิ่งอยู่ ยุงหลายหลายหัวข่อยคือสิฟูเนาะพี่น้อง <coughs> เบลล่าห้าร้อยเด้อพี่น้องอันนี้นะอย่างที่สามอันนี้สามสิบบาทนะพี่น้องอันนี้ลอกรายการซื้ออยู่หันยาต่างหากอันนี้ แล้วก็ อาอิโนโมโตะพี่น้องแป้งนัว แป้งนัว ชูรสเนาะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นชูรสเนาะ ราคายี่สิบเจ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ยี่สิบเจ็ดบาทเนาะเป็นเงินไทยยี่สิบเจ็ดบาท เป็นเงินลาวก็ประมาณ แปดเก้าพันกีบนี่แหละพี่น้องเอ้ยแปดเก้าพันกีบเนาะ ถุงหน่อยแต่ว่าของแน่นเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อวุ้นเส้นนำสิเอาไว้ยำหรือว่าสิเอาไว้ผัดนี่แหละซื้อมาไว้เนาะเผื่ออยากกิน วุ้นเส้นอันนี้สิบห้าบาทพี่น้องเอ้ยสิบห้าบาทเป็นเงินไทยเนาะเงินลาวก็ประมาณ สี่พัน สี่พันนี่แหละพี่น้องเอ้ย สี่พันกีบเนาะ แล้วก็ มาม่า มาม่าไวๆเนาะพี่น้อง สองห่อห่อหนึ่งก็ประมาณเท่าใด ห่อหนึ่งหั่นมาม่าตัวนี้นั่นห่อหนึ่ง มาม่านะคะมาม่าไวๆ เอ่อสองซองนี่แม่นสิบเอ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้อ สิบเอ็ดบาทถ้าอยู่บ้านข่อยนะซองหนึ่ง สามพันกีบซองหนึ่งสิบ สิบบาทพี่น้องถ้าอยู่บ้านข่อยนะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่ก็ถือว่าถูกเนาะสองสองซองนี่สิบบาทพี่น้อง เออสิบเอ็ดบาทสองซองสิบเอ็ดบาทพี่น้องถ้าถ้าอยู่บ้านข่อยเป็นซองเดียวนี่สิบเอ็ดบาทเด้อพี่น้องอยู่ลาวนะ สามพันกีบเนาะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ อันนี้คือนมไวตามิลนะคะทุกคนราคาก็ประมาณ เอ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  ถั่วเหลืองไวตามิลอันนี้ยี่สิบบาทเด้อพี่น้องอันนี้นะ เศร้าบาทเนาะเป็นเงินไทยก็ประมาณหกเจ็ดพันนี่แหละเอ้ยบ่แม่นเป็นเงินลาวนะพี่น้องประมาณหกเจ็ดพันนี่แหละ วางเลยจ้า แล้วก็อันนี้คือแปรงสีฟันนะคะแปรงฟันเนาะพี่น้องนำซื้อมาให้ตัวเองใส่นี่แหละ อันนี้หกสิบเก้าบาทพี่น้องยี่ห้อคอเกตเนาะ คอเกตนะคะทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นทงน้อยจังซี่ ของแหน่นเด้ อันนี้คือ พรนะคะทุกคนพรซากุระเป็นครีมทาหนาพี่น้องน้ำใส่อันนี้แหละ อย่างอื่นบ่ใส่เด้อพี่น้องเครื่องสำอางสำอางน้ำบ่เคยใส่เนาะนอกจาก อ่าครีมตัวนี้แล้วก็กับแป้งพรเนาะพี่น้องน้ำบ่กล้าใส่อย่างอื่นเพราะว่าตัวเองค่ะเป็นคนที่แพ้แพ้ครีมง่ายเนาะพี่น้องนี่อันนี้เป็นอันนี้ ซองอะไรก็ ซองหนึ่ง อันนี้ซองหนึ่งประมาณสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งซองเนี่ยสิบห้าบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยเนาะพี่น้องเป็นเงินลาวก็ประมาณ สามสี่ พันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นเงินลาวประมาณ สามสี่ พันเนาะสามซองพี่น้อง โอ้เห็นบ่บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ นุ่มพี่น้อง นมไวตามิล ไวตามิลนะมากินยี่ห้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยมากินรสชาตินี้เนาะสองกล่องกล่องหนึ่งสิบสองบาทเนาะพี่น้องกล่องหนึ่งสิบสองบาทสิบสองบาทกับประมาณ สามพันกว่าบาทอ่าสามพันหานี่แหละพี่น้องเป็นเงินลาวเนาะสามพันหานี่สองกล่องเนาะพี่น้อง ชอบกินพี่น้องเอ้ยมักกิน กินนุ่มแล้ว <laughs> กินนุ่มแล้ว กินนมแล้วก็เหลืออะไรอีกทุกคน พี่น้องหลุ่นอยู่ว่ามันยังในถุงนี่นะพี่น้องหลุ่นอยู่ <laughs> พี่น้องจ๋า อย่ามาสั่นมาสีเด้อพี่น้องของโปรดก็ได้นี่นะ ยาดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าอย่าดราม่าเด้อ <laughs> นานๆกินที่นะพี่น้องเนาะ อย่าเข้าใจผิดเด้อว่าข่อยติดเตียนะพี่น้องบ่ได้ติดซื้อสดซื้อมาแบบว่า กินให้ตัวเองแบบว่าได้เลือดได้ลมหั้นนะพี่น้องบ่ได้แม่นว่าเราสิกินทุกมื้อทุกมื้อดอกพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้องเอ้ยคิดอยากก็เลยซื้อมาเนาะสิกินมื้อแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยแกล้มกับ อันนี้ แกล้มกับถั่ว ประมาณนี้แหละพี่น้องเบิดไปก็เท่าใดวะ สี่สี่ร้อยสิบเอ็ดบาทพี่น้องเอ้ยเบิดไปสี่ร้อยสิบเอ็ดบาทเนาะนี่บิลบิลเฮา ยาวบ่ ถุงหน่อยๆนึงพี่น้องแต่ว่า แน่นนะคะถุงเล็กๆแต่ว่าของเราเต็มนะคะทุกคน ถุงหน่อยๆนึงเนาะถุงเซเว่นนี่กับพี่แล้วพี่น้องเด้อแต่เก่าเพิ่นขายถุงละบาทตอนนี้พี่แล้วเนาะ อืม ทุกคนอย่า <laughs> อย่าบอกใส่ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆสิกินเทื่อหนึ่งกินได้เลือดได้ลมซื่อๆดอกพี่น้องบ่ได้กินทุกมื้อทุกเว้นดอกแต่ก่อนน่ะยอมรับอยู่พี่น้องตอนเฮ็ดงานร้านอาหารน่ะนำกินกินกินทุกมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งหาสองขวดเนาะถ้าบ่กินนี่รู้สึกแบบว่า เมื่อยๆเด้อพี่น้องเฮ็ดงานน่ะแต่ว่ามาเฮ็ดงานบ้านนี่ก็ บ่ค่อยได้กินพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะ เดือนกว่าแล้วเนาะกำลังสิได้กินสองเทื่อนี่แหละพี่น้องบ่ได้ตัวนี่เนาะเพราะว่าบ่กล้ากินแล้วก็ย้านเจ้านายเพิ่นเห็นย้านเพิ่นเว้าแหน่เด้พี่น้องเพิ่นบ่อยู่ก็ลอยกินได้อยู่เนาะพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ รีวิวของพี่น้องเอ้ยรีวิวของที่ไปซื้ออยู่เซเว่นให้เบิ่งอีกแล้ว มื้อนี้ เบิดหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องมื้อนั้นก็ เบิ่งคือหลายแต่ว่าแต่ว่าก็บ่ก็บ่เสียเงินหลายส่ำนี้แต่ว่าอันนี้ของน้อยแต่ว่า ราคาก็อยากแบบค่อนข้างว่าแพงแน่นะพี่น้องเพราะว่าเราซื้อแต่ของราคาแพงๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิ้นเดือน <laughs> กลางเดือนก็สิซื้อถูกๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาพอให้ เซาคิดฮอดมาพอให้หายคิดฮอดเด้อพี่น้อง จังได๋สิว่าบ่เห็นหน้าซะน้ำเห็นแล้วเนาะคลิปหนึ่ง คลิปบ่หันก็เห็นแล้วแม่นบ่คลิปนี้ก็เห็นอีกเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้ำสิไปเก็บของแล้วก็สิไปเฮ็ดแนวกินแล้วบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็น้ำสิจบเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงไว้สุขๆทุกคนเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเบิ่งคลิปเนาะพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้โฆษณาก็เข้าคลิปน้ำแล้วเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงผิดพลาดประการใดขอโทษนำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย